เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่ People's Playground ว้าวโอ้โห ก็ท่านผู้ชมสังเกตน้ำนะผมโอ้โห โอเคเอ่อระบบน้ำมันบั๊กเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็ผมก็ได้ไปดาวน์โหลด mod ระบบน้ำที่สมจริงขึ้นมานะครับผมอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สมมุติผมเนี่ยเอาคนมาหย่อนน้ำนะผมอ่าแล้วเราเนี่ยโอ้โหแหลกเลย เราอยากจะเอาคนเนี่ยหย่อนเข้าไปในน้ำนะผมแล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะผมมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สมจริงนะผมเห็นไหมฮะอ่ามันจะไปตามแบบกระแสลมเลยครับผมกระแสลมอะไรเหรอนี่มันกระแสของเหลวด้วยครับผม และ mod นี้ก็มีชื่อว่า mod Water Physics นะผมอ่าเป็นฟิสิกส์น้ำนั่นเองครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่สมจริงมากครับผมอย่าลืมไปกดเรตติ้งให้เขาด้วยนะครับผมอ่านี่คือ mod ดีประจำจังหวัดเลยนะครับผมอ่า หลักการทำงานมันก็ง่ายๆนะผมอ่าหลักการทำงานมันเนี่ยคุณก็แค่หย่อนอะไรไปก็ได้ในน้ำแล้วมันก็จะ react ตามฟิสิกส์นะผมโอ้โห สมจริงมากเลยเนาะครับท่านผู้ชม เอาล่ะสมมุติเราเอารถเนี่ยมาหย่อนดีกว่าผมดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึมนะผมโอ้โหเห็นไหมฮะมันสมจริงอะไรขนาดนี้โอ้โห ก็สมจริงอยู่นะเนี่ยโอ้อยากทำสึนามิอ่ะเออดูซิมันจะทำสึนามิได้หรือเปล่าผมเดี๋ยวผมจะลอง อ่ะตู้คอนเทนเนอร์ผมผมจะเอาเนี่ยเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยมาหย่อนในน้ำผมฟุ่มนะผมโอ้โหอ้าวโอเคระบบฟิสิกส์โอ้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 คลื่นใหญ่ผมโอ้ดูเหมือนระบบฟิสิกส์มันจะไม่ค่อยสมจริงมากเท่าไหร่แต่มันก็โอเคอยู่อ่ะมันก็โอเคอยู่นะเนี่ย <laughs> มันก็ bug ได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไอ้ mod นี้เนี่ยก็สามารถปรับระดับความละเอียดของน้ำได้เหมือนกันนะผมอันนี้ผมปรับความละเอียดเป็น high นะครับผม ถ้าปรับต่ำเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ผมมันจะไม่ค่อยสมจริงอะไรประมาณนี้ผมแต่ mod นี้ก็กินสเปคเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม เอาละเรามาทำลายบ้านหลังนี้กันดีกว่าผมแต่ว่าถ้าเกิดบ้านหลังนี้เนี่ยหล่นไปในน้ำเนี่ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผม ray cannon ไปเลยเว้ยแล้วมันก็จะระเบิดนี่โอ้โห Jesus Christ ว้าว หล่นไปในน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะผมฟึ่มนะผมโอ้โห ขอบอกก่อนนะผมไอ้ mod นี้กินสเปคมากนะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะจำลองถ้าเกิดรถมาชนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมไปชนไปเลยว้าวระบบน้ำที่สมจริงจะเป็นยังไงนะผมอือรถชนบ้านหลังนี้ตกลงไปในน้ำนะครับผม มันยังหกสิบ เอฟ พี เอส อยู่ได้ไงเนี่ย <laughs> โหดูสิครับระบบน้ำที่สมจริง อือหือ อ่ะผมทำให้มันสมจริงขึ้นอีกนิดนึงแล้วผมใส่ระเบิดเข้าไปแล้วผมบึ้มนะผมโอ้โหไม่น่าระเบิดเลยเอฟเฟกต์น้ำมันเลยทำให้มันไม่สมจริงเลยเนี่ยคลื่นอะไรมันจะสูงขนาดนี้ผมเป็นคลื่นแบบยืดหยุ่นนะผมเงี้ยยืดหยุ่นยืดร่างยืดลงนะครับผมโอ้โห อ่ะครั้งนี้เราจะมาลองระเบิดบ้านกันดูซิว่ามันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเฮ้ยนายจะทำอะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ทดสอบเครื่องกรองอากาศในบ้านเฉยๆอ่ะสามสองหนึ่งบึ้มนะผมโอ้โห ลืม slow motion ขอโทษนะโอ้ยน้ำ <laughs> ทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้เอาน้ำหายไปแล้วโอ้โห <laughs> ระบบน้ำมันก็แบบเวอร์เวอร์นะผม <laughs> ยิ่งเวอร์ยิ่งดีใช่ไหมท่านผู้ชมอ่ะลองเอาไอ้รถคันนี้ชนหุ่นยนต์ดิฟึมนะผมเงา อ่ะมาดูเอฟเฟกต์น้ำกันดูซิว่ามันจะโตขึ้นหรือเปล่าผมฟึมนะผม โอ้ระบบฟิสิกส์น้ำนะผม อืมเออสมจริงนะชอบชอบ mod นี้มากเลยชอบนะเนี่ย mod ดีเนี่ย mod ดีประจำจังหวัดเนี่ยมาต้อง mod ดีระดับ universe แล้วนะผม universe แปลว่าจักรวาลนะครับผมอ่ะเรามาลองหลังอื่นกันบ้างดีกว่าผมเรามาลองไอ้อันนี้กันดีกว่าผมฟืบอ่ะถ้าเสกตรงนี้ไอ้พวกนี้มันจะหล่นไหมเนี่ย เออเอาหล่นนะผม <laughs> นะหล่นอยู่ดีนะผมอ่ะเดี๋ยวเอารถถังมายิงกันดีกว่าครับผมอ่ะสามสองหนึ่งยิงปื้มเนี่ยเอาต้นไม้ช่วยโลกนะเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยที่ต้นไม้ช่วยโลกอ่ะในเมื่อต้นไม้มันช่วยโลกเนี่ยเราเอาต้นไม้ออกไปดีกว่าครับผมยิงได้ยิง โอ้ยตึกมันก็ถึมนะเนี่ยอ่ะในเมื่อตึกมันไม่พังผมทำให้มันพังเองก็อ่ะพังเองไปถล่ม มาดูเอฟเฟกต์ดิซิว่ามันจะเกิดอะไรไอ้นี่มันลอยได้ไงเนี่ย มันไม่ถูกหลักฟิสิกส์นะเนี่ย <laughs> อ่ะค่อยๆถล่มนะครับผมโอ้โห คอมผมก็ค่อยๆถล่มเหมือนกันนะครับผม เนี่ยชอบ mod นี้ไหมครับท่านผู้ชม โคตรสมจริงครับผมมันเป็น mod ในเวิร์กช็อปนะครับผมอ่าตอนแรกผมว่ามันน่าจะเป็นแบบเอ่อ beta เกมอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผม อ่าครับท่านผู้ชมเคยเล่น Jenga กันหรือเปล่าผมถ้าไม่เคยเล่นผมจะสาธิตให้ดูนะผมว่ามันเล่นยังไงนะผมอ่า ก็คือผมเนี่ยจะค่อยๆถล่มไปทีละชั้นนะผมอ่ะชั้นแรกไปเลยแวบเรามาดูเอฟเฟกต์น้ำกันนะผมฟึมนะผมโอ้โหโอเคเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยสมจริงอะไรประมาณขนาดนั้นนะผม <laughs> โอเคอ่ะไปชั้นที่สองผมเดี๋ยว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 ในเมื่อมันจะมามันจะมาทางนี้ดังนั้นเราปัดให้มันไปทางนู้นโอเคไม่ใช่ Jenga แล้วเรียบร้อยผมตอนนี้ผมอ่าแหกกฎกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหกำลังถล่มแล้วผม แวบ น้ำนี้มันจะพังไหมเนี่ยไอไฟนี้มันจะพังไหมเนี่ยโอเคไฟกันน้ำนะผมโอเค เขาออกแบบมาดีที่ผมมันไฟกันน้ำได้ด้วยโอเค ชั้นสุดท้ายฟึมนะผมแวบชั้นสุดท้าย โอ้โหดูมาดูเอฟเฟกต์น้ำนะท่านผู้ชมเนี่ยสมจริงไหมนะท่านผู้ชมเออเนาะสมจริงสมจริง อ่ะสมมุติผมเอาเรือมาเนี่ยมันก็จะ reaction ตามน้ำเลยผมเห็นไหม โอ้โหอ้าวเรือจมได้ อ่าเรือหายจมเป็นที่เรียบร้อยผมอันนี้อะไร raft นะผมอ่า แพนะผมอ่ามาลองกันดีกว่าผมเอาคนมาว้าว ไออันนี้มันจะรับน้ำหนักได้กี่คนนะโอเคเริ่มรับไม่ได้แล้วไม่พวกเรากำลังจะจมกันเหรอไม่ใช่อ่าถ้าเอาหุ่นยนต์จมแน่นอนนะผมอ้า คนโดนไฟช็อตตายเลยไม่เออ อือ เออเนี่ยเอฟเฟกต์น้ำสมจริงเนาะท่านผู้ชม <laughs> ก็ต่อไปผมไอเอฟเฟกต์น้ำนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะ ทำฟิสิกส์ให้กับลาวาด้วยนะผมแล้วก็ เขาเนี่ยจะทำคลื่นตอนเมื่อกระสุนถูกยิงหรือระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีไอเทมที่ทำสึนามินะผมว้าว mod นี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับผมอ่ะผมลองสิ่งทดสอบสุดท้ายนะผมถ้าผมเอาบ้านเนี่ยไปหย่อนใส่เลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมแวบเอาบ้านหย่อนใส่นะฟืบซึมนะผม เฮ้ยบ้านกันน้ำว่ะบ้านกันน้ำโอเค ข้าวของในบ้านยังไม่พังครับผมอ่าถ้าเกิดมันระเบิดใต้น้ำล่ะมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผม General Purpose Bomb นะผมอ่ะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปผมแน่ใจนะว่านี่ไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปมันคือมันเนี่ยกำลังพอดีนะผมแวบฟึมนะผมโอ้โห มันก็กันแรงระเบิดได้ระดับหนึ่งนะเนี่ยโอ้โห อ่ะบ้านก็ยังไม่พังนะผมอ่ะเอาระเบิดก็ไปอีกนะผมอ่ะเอาไปอีกนะผมสามสองหนึ่ง เอาไม่ระเบิดอ่ะเออ โอ้ยเอฟเฟกต์ระเบิดใต้น้ำไม่ค่อยสวยผมโอ้โหดูคลื่นสิ อ่ะเมื่อกี้เหมือนมี bug เลยถ้าซูมไปบางจุดน้ำมันก็จะหายนะครับผมโอ้โห เอาเอาเอาน้ำน้ำ อ่ะเดี๋ยวผมลองไอตีนตะขาบจากคลิปที่แล้วของผมนะผมแฟบโอเค ถือว่าสมจริงระดับหนึ่งครับผมอ่ะถ้าเกิดผมเอาตีนตะขาบอีกอันนึงล่ะอันนี้ไม่ใช่อันที่ผมทำนะผมโอ้โห ก็สมจริงอยู่นะเนี่ยอ่าเรามาระเบิดกันดีกว่าครับผมอ่าเราต้องจบทุกอย่างด้วยระเบิดด้วยผมอ่าสามสองหนึ่งบึ้มได้ บึ้มด้วยผมโอ้โห โอ้โหเกมเอฟเฟกต์ bug เนอะ เส้นอะไรวะเนี่ย อ่ะถ้าสมมุติผมเอาก๊อสมาลงอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะก๊อสผมฟืบ ก๊อสมันมันจะถูกกับน้ำผมอ่ะก๊อสมันยังฆ่าคนเหมือนเดิมหรือเปล่าโอ้โหนั่นไงผมว่าแล้วอย่าฆ่าคนสิมันไม่ดีเห็นไหมอ่ะก๊อสครั้งนี้ก๊อสเขาไม่ยิงแล้วเออดีเนาะเออทางนี้คนก็ไม่โดนพิษก๊อสทำร้ายผมอ่ะถ้าเป็นหุ่นยนต์ล่ะอ้าว <laughs> กลับกลายเป็นหุ่นยนต์จะฆ่าก๊อสผมอ่ะไปฆ่าก๊อส ไป โอเคมันน่าจะตายอ่ะอ้าวยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายอ่ะกำจัดเลยดีกว่าผมเราต้องกำจัดมันผมสามสองหนึ่งปึ้มนะผม บึ้มได้อ่ะถ้าเกิดผมระเบิดใกล้น้ำเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นหรือเปล่าผมบึ้มนะผมอ๋อไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดผมเอาปืนยิงเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์น้ำเปาะแปะเหมือนเดิมอ้าวกลับกลายเป็นไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยไม่ต้องรอเขาอัปเดตต่อไปนะครับผมอ่ะสิ่งสุดท้ายครับก่อนไปครับผมเราจะมาทดสอบถ้าเกิดสมมุติคนคนนี้ผลักคนเนี้ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมสามสองหนึ่งเฮ้ยฉันเกลียดนายมากเลยฉันเกลียดนายย่า ทำไมนายถึงทำกับฉันแบบนี้ฮ่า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 ไม่ใช่วันนี้นายแหละต้องไปกับฉัน ไม่ไม่ไม่โอ้ดูเหมือนดูเหมือนไอคนนี้มันจะผลักมากกว่านะว้ายพวกเราตกกันทั้งคู่แล้วเออเออ อ เนาะก็เหมือนกระโดดเล่นน้ำที่ริมคลองนะครับผม แต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่แค่คนเนี่ยที่ไปเล่นน้ำที่ริมคลองครับผม ตึกอันเนี้ยมันตามมาด้วยนะผม ตึกอันนี้มันตามมาด้วยนะผมอ่าโอ้โหตึกอันนี้มันก็แข็งแรงเกินอ่าซ้ำเข้าไปอีกก็อ่าซ้ำเข้าไปอีกซ้ำเข้าไปอีกครับผมแวบโอเคอ่าเอาเศษตึกมาด้วยอันนึงดูซิว่าคนเนี่ยจะรอดไหมหรือว่าจะโดนกระจกบาดตายครับผมแวบ เฮ้ยเอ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 ้ยไอคนนี้จะโดนเสาหรอปรุง <laughs> คงไม่น่าจะเป็นอะไรแค่นี้ แต่ดูเหมือนว่าคนน่าจะจมน้ำตายมากกว่าครับผม <laughs> โอเค เหลือชั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมสามสองหนึ่งไปได้ครับผม โอ้โหอ่ะเอาใหม่ดีกว่าครับผมสามสองหนึ่งปึ้มนะผม หล่นไปในน้ำไม่หมดเลย โอ้โหตอนนี้คนก็เอ่อยังไม่ตายครับผม คนนี้เขาก็เอ่อได้รับแสงวิตามินซีก่อนตายนะครับผม แสงจ่อเลยผมเอาปิดไฟให้เขานอนได้อย่างสบายๆดีกว่านะครับผม ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็เอ่อสวัสดีครับครับผมไม่ โอ้โหเอฟเฟกต์น้ำดู น้ำหายไปเลยอ่ะโอ้โหก็ขอบคุณที่ดูไปถึงจุดนี้นะครับผม